nineteen ninety-five, I'm alright. twenty-eight year, I'm grateful I survived. Now the game changing in surprise. Cause y'all have to grind, just wanna be alive. But why you have to be such a jerk? Tell kid to do drug, what the fuck with you, bro? Nothing wrong with rap or the scat. Just kind of the rap in the game that we love. กูอยู่ในจุดที่เบื่อจะสาธยาย กูไม่ได้รับไว้ขาย แต่ยังรับถ้าตัวไม่ตาย ในยุคที่สไตล์กลายเป็นพงศาวดารมีพวกแอคเหมือนเก่ามานาน แต่แรปมันหัดเมื่อวาน วงการไม่น่าเบื่อเฟื่อนสัตว์เหมือนกันหมด ใครดังและได้ตังก็ขยับมากำหนด ในเพลงเป็นจ่าฝูงก่อนจะเดินนำหน้าไป จูงจมูกพวกหิวเงินให้เดินตามเหมือนล่ามควาย แต่อย่าเพิ่งวางใจ เอาไว้ข้างใคร เชื่อตัวมึงเองก็เล็งไปยืนข้างใด พวกแม่งทำดีด้วย ก็อย่าชะล่าใจผลประโยชน์หมดค่าไปเดี๋ยวมึงก็โดนมันฆ่าตาย คนมองมึงเป็นหลักมักเอาไว้เพียงอิงหาแดกกับชื่อเสียงเรียงมาเกาะเป็นเพียงปลิงสหายที่มากมายก็มั่นหมายแค่เพียงกินเมื่อแสงดับหายก็กลับกลายเป็นเพียงดิน
มึงเชื่อดิ
สร้างตัวไว้ให้มั่นคง ชีวิตในวงการมึงจะดับสั้นลง ในวันที่หันมองจะได้มีความภาคภูมิและรู้สึกดีใจที่ได้ฟังความข้างกู ไอ้หนูกับการเรียนพวกเจ้าก็อย่าทิ้งแม้เหนื่อยแทบอาเจียนก็ต้องเพียรให้กว่านี้ อย่าเห็นผิดเป็นถูกมองโป้งไม่ต่างชี้หากเดินทางผิดชีวิตมึงจะเหี้ยกว่านี
เพราะชื่อ้เสียงไม่ถาวรทั้งอาภรณ์รวมไปถึงเครื่องประดับ แต่ความรู้จะอยู่คู่ตัวจนชีพมึงดับ หาได้หมายความว่ากูห้ามมึงตามฝันแค่ไม่อยากให้ร้องไห้นั่งเสียดายจมกับความหลัง
ก็แค่มายาคติทุกอย่างคือธุรกิจ
Yeah.
กูไม่ได้อคติ
Whoa.
แต่มึงพินิจดูดิ
Ha.
ในวันมึงรับแทบตายแต่ไรควายหันมองถึงวันมึงเข้าเส้นชัยคนมากมายก็รายล้อมเหรอพวกแม่งพร้อมจะปอกลอก
Woo.
เห็นมึงเป็นสินค้าผักปลาส่งออกนอกโกยเงินเข้ากระเป๋ากันอิ่มเอม จนมึงไม่เป็นตัวเองทำเพลงเหมือนหมิ่นเพลง มึงฟังกูไว้โอมสรันหรือไดมอนด์สไปร์และวันมิวเด็กมองมึงเหมือนไอดอล กูเชื่อในพวกมึงขอฝากด้วยไอ้น้องวงการต้องไปต่อคอมึงอย่าให้ใครคอม จงเป็นตัวเองไปให้ตลอดรอดฟังพวกมึงทำดีแล้วแค่มองออกไปนอกฟังช่างแม่งน้ำลายใครอย่าให้มาพังฝันมึงเอาความสำเร็จไปตอกหน้าแม่งให้จำฝังตรึงดิไอ้สัสไอ้สัสไม่ต้องไปฟังใครหรอกไอ้เหี้ยมึงฟังใจตัวมึงเองก็แค่นั้นน่ะไอ้เหี้ย